ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ที่ผมถ่ายด้านหลังเพราะว่าเราทำกันที่นี่นะพี่ตัวพันท้ายส่วนไม้ตัวใหม่ๆก็จะมีตัวนี้นะครับเพราะว่านานมากหลายปีมาก อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับไม้ขี้เหล็กขี้เหล็กมันหายากหาแก่นยากนะครับต้นหนึ่งต้องประมาณ70 ปีขึ้นอะไรต่างๆถึงจะมีนะบางต้นก็ไม่มี ตัวนี้มีขี้เหล็ก อันนี้เป็นไม้มะค่านะครับ มีไม้มะค่า ตัวนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นมะค่า นะครับอันนี้จะเป็นขี้เหล็กที่กำลังทำกันอยู่ ผมถ่ายสดนะครับวันนี้เป็นวันที่24นะครับเวลาก็น่าจะประมาณเที่ยงแล้วนะแล้วก็มี ด้านล่างนะครับด้านนี้เก็บงานไปหมดแล้วนะครับพวกนี้อันนี้เขาขัดเขาเจียไปหมดแล้วนะครับรอประกอบอย่างเดียวนะครับประมาณนี้ แล้วก็ทำเป็นครอบครัวที่อยู่กันไม่ได้หลายคนนะครับก็พอได้ทำพอได้มีงานทำ ด้านนี้มีไม้อันนี้คือสต็อกเวลาสั่งเนี่ยก็จะส่งเอาด้านที่นี่นะครับเวลาแบบเก็บงานเสร็จงาน 100% ก็จะเป็นงานด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็น ข้างในก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ100 กว่าท้ายมั้งที่เห็นนะฮะประมาณ150 160วันนี้นะฮะบรรยากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ พกยาหน่อยก็เลย โปรไปเลยนะแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ผมมีตัวไม้นะครับอันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นไม้ตะโกนะครับลูกค้านี่ส่วนใหญ่จะไม่เคยเห็นเลยว่าไม้ตะโกนี้ทำได้นะปรากฏว่าเนื้อนี่เหนียวมากพี่ มีไม้ตะโกมีไม้มะเกลือนะครับที่อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กเห็นไหมครับสวยมากอันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ อย่างเงี้ยมีพยุงมีชิงชันปนกันสวยนะ ไม่ธรรมดานะครับ แต่ตัว ต้องคัดช่างที่ทำเรียงต่างต้องคัดไม้ด้วยนะครับอย่างเงี้ยที่เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวงานไม้พยุงนะครับลวดลายสวยด้วยนะฮะ มีชุดนี้นะครับที่ผมจะพามาวันนี้นะวันนี้เป็นวันที่24 เดือน 6นะครับ67ส่วนเรื่องเบอร์โทรของผมนะครับเป็นเบอร์นี้ 0650979599 คุณพี่ง่ายสุดก็คือทักไลน์เลยไลน์เบอร์นี้นะครับทั้ง ID ทั้งเบอร์โทรทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะจดทันไหม0650979599เอาตัวนี้เอาตัวนี้อะไรต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมจะลบนะครับลงวันเดียวนะครับเพราะว่าราคามันจะไปทำให้ตัวอื่นขายไม่ได้พี่เดินหน้าไม่ได้แต่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องโปรนะครับ เอาอย่างแรกเลยตัวง่ามหนังสติ๊กมือนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเรื่องหาเวลาเรื่องรีวิวอยู่ ตัวนี้เป็นตัวแก่นด้านในนี่เป็นตัวสแตนเลสด้านข้างเนี่ยเป็น ABS นะครับความกว้างอะไรต่างมันจะสมดุลมันจะเป็นมาตรฐานสากลเลยนะก็คือ10 เซนความยาวนะฮะความกว้างอยู่ที่ 7.2 มันจะจับพอดีพอดีน้ำหนัก1ขีด ผมมียางแบนให้นะครับมีอยู่3ชุดมันจะมีตัวติดกับเนี้ยนะฮะเขาติดตั้งไปให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีแถมให้แบบนี้ให้อีก2ชุด เป็นยางแบนแบบนี้นะครับมีให้อีก2ชุด มีลูกกระสุนให้นะครับแล้วก็มีตัวน็อตเป็น เรื่องอะไรมันเนี่ยอะไรตัวด้ามตัวนี้นะครับมีแถมให้ ยิงดีมากเลยพี่นะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะวันนี้ไม่ทันวันนี้ไม่ เหมือนจะเป็นไข้แล้วนะครับแถมลูกให้นะครับชุดหนึ่งผมโปร300นะครับ พอดีผมได้โปรโมชั่นจากร้านตัวง่ามนะครับเขาก็เลยทำโปรโมชั่นตัวใหม่ให้หน่อยนะฮะไปเข้าเรื่องเลยพี่ถ้าจะเอานะครับ ง่ามหนังสติ๊ก300แล้วมีตัวไหนโปรมาดูด้านนี้นะครับเดี๋ยวดูหมายเลข หนึ่งก่อน มีอยู่เท่านี้นะครับผมโปรเลยนะครับ ผมเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งเป็นตัวไม้ประดู่ทรงนี้เป็นทรงยกยิงแนบไหลไม่ได้นะครับเป็นทรงยกยิง นะครับยกยิงยิงเลยนะฮะมันจะสะดวกดีถ้าคุณพี่ไม่ชอบตรงนี้คุณพี่ก็ไปตัดออกให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่มีตรงนี้แนบไหลมันก็ยังพอได้อยู่ช่วยได้นิดๆนะครับผมโปร1,000นะครับเบอร์หนึ่ง ไม้ประดู่ไม่มีตำหนิผมจะมียางนะครับมีอะไหล่ให้อีกหนึ่งชุดรวมก็คือในตัวปืนแล้วก็มีตัวอะไหล่ให้ มีลูกกระสุนให้นะครับ กล่องหนึ่งก็ประมาณ100กว่านัดนะครับถ้าเป็น8มิลก็ประมาณ144นัด อันนี้เบอร์2ครับโปร 1,000 มีตัวเดียว ช่วงชักมัน50เซนกระโจมมือมันสั้นนะครับก็เลยเอาตัดเล่นแล้วกันมีตัวเดียวนะครับในร้านก็มีตัวเดียวนะครับยางไม่มีปัญหาเพราะว่าผมตัดเองทำเองหมดเบอร์2ครับมียางให้เหมือนกันมีอุปกรณ์ครบหมดนะครับเป็นไม้ประดู่นะที่เห็น เบอร์3นะครับ เบอร์3โปร 1,500นะครับตัวนี้เป็นตัวคัดที่สวยที่สุดเพราะว่าเนี่ยฮะที่ผมคัดเอามาให้เลยพี่มีอยู่ตัวเดียวด้วยนะครับ โปร 1,500ครับ เป็นกำคอล่องแก้มเรียบๆเป็นแบบนี้นะครับ ตัวง่ามจุดบนแรงต่างเป็นตัวเดียวกันอันนี้คืองานสวยนะ 1,500พี่มีตัวเดียวนะเบอร์3นะครับเลือกตัวไหนได้ตัวนั้นนะครับ เบอร์4 1,500เหมือนกันนะครับต่างก็คือ ไม้ประดู่จะเป็นทรงมือสอดแบบนี้ น้ำหนักอยู่ประมาณ 1.9 กิโลกรัมถึง2กิโลกรัมถ้าเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม่หนักนะพี่ลงตัวดี แต่ความแรงมันนะมันแรงแบบไม่เกรงใจปืนหนังสติ๊กทั้งหมดที่เห็นอยู่นะครับน่าจะเป็นตัวสไลด์แบบนี้นะครับน่าจะแรงสูงสุดเพราะว่ามันยังแรงได้ไปอีกแค่คุณพี่ก็ตึงยางเนี่ยดึงยางตัวนี้ออกนะครับดึงมันสั้นลงเท่านี้เอง ถ้าคุณพี่อยากให้มันแรงมากนะครับเท่านี้แล้วก็ดันลูกปืนในยางอีกบีบเข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สั้นลงเท่านั้นเองนะบางคนก็อาจจะแปลงใช้ยางขนาด6มิลที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นประมาณ5มิลนะครับ 1,500นะครับเสร็จแล้วมีไม้อย่างอื่นอีกมีด้านนี้นะครับ ตัวนี้โปรวันเดียวนะครับเบอร์5 1,500ครับ อันนี้เป็นไม้ตะโกพี่ราคาโดยปกติผมทำอยู่ 2,100นะครับ ผมหุนหวยวันนี้ผมมีความจำเป็นที่ต้องเลด้วยนะฮะแล้วก็เอาเบอร์5แล้วกันเผื่อตรงตาตรงใจเผื่อแบบลูกค้าที่เลงอยู่จอบอยู่นะครับจอบมือใดมันชิรถมือชิรถนี่แหละมือนี่แหละฮะ อันนี้เบอร์5อันนี้เบอร์6นะครับเบอร์6ก็น่าจะทรงไม่ได้ต่างอะไรกันเบอร์ไหนก็ได้พี่ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิเนื้อไม้ละเอียดมากพี่ ถามจากช่างที่เขาทำนะฮะเนื้อมันละเอียดจริงๆนะครับ เนี่ยเบอร์7แค่ทำก็ยากแล้ว ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอด ก็สวยไปอีกแบบนึงแบบนี้สมัยแต่ก่อนจะไม่มีสมัยแต่ก่อนรุ่นอดีตเราก็จะเป็นกำคอเรียบๆนะครับพอเป็นปืนแจ๊บปืนอะไรต่างๆได้ใช่ไหมฮะทุกวันนี้ก็ทำทรงขึ้นไปเรื่อยๆนะนวัตกรรมใหม่ๆมันทำได้ดีนะครับ งานมือกับงานเครื่องอย่างเช่นตัวยางสู้เครื่องไม่ได้อันนี้เขาใช้เครื่องทำนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความ balance แล้วกัน โอเคนะฮะ1,500แล้วกันจบเบอร์8ครับ1,500 หน้าที่คุณพี่ไม่ต้องไปทำสมัยนี้พี่ง่าย โทรปุ๊บส่งถึงบ้าน เอาเวลาไปอยู่กับลูกกับเมียนะครับ เอาเวลาไปทำงาน ถึงเวลาเดี๋ยวปืนก็ไปถึงเองนะฮะ อยากไปยิงอยากไประบายครับเมียด่าอยู่บ้านไม่ได้ก็ไปยิง <laughs> อันนี้เบอร์9ครับเบอร์9 1,500อันนี้ไม้พยุงครับพี่ ไม่มีตำหนิทั้งนั้นเลยนะครับ ผมโปรเพราะมันมีแก่นด้านหนึ่ง มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งปกติผมทำอยู่ 3,900นะครับ ตัวพยุงนะครับหุนหวย นะฮะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็เลยอ่ะโปรหน่อยนะฮะ จืดโจโลอยู่เงินบ่มีนะครับปากเซเวอยู่อันนี้เบอร์10 1,500ครับ อันนี้ก็พยุง ไม่มีตำหนิเลยพี่ ตัวกระพี้ไม่ได้เป็นจุดอ่อนทั้งนั้นนะครับมันสวยไปคนละแบบมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ มันก็จะสวยไปอีกนะเบอร์10ครับพี่ แก่นแข็งนะพอๆกับตัวแก่นกับตัวกระพี้นี่แข็งพอๆเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ถ้าเป็นไม้พยุง อันนี้เบอร์11ครับ มีอีก มีกี่ตัวก็ไม่รู้จับเลยละเห็นแก่นไม่เต็มก็เลยจับมา 1,500พี่ ว่าไง <laughs> อันนี้เบอร์12ครับ ป๊าดสีสันคุณพี่สวยมากครับ มีแก่นด้านหนึ่ง นะครับ แขวนโชว์นะครับ คุณพี่มีร้านตัดผมแรงต่างเป็นร้านอาหารแรงต่างมันจะสวยมาก แล้วมันเป็นปืนที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับ มันก็เป็นการกีฬานะครับ ปืนที่ผิดกฎหมายก็คือเกิดจากแรงระเบิดอย่างเช่นลมแก๊สเขม่าวดินปืนอะไรต่างที่เกิดจากแรงระเบิดเพราะมันมีความแรงมากพี่ ก็ผิดกฎหมายนะฮะพวกนี้มันใช้ยางยืดเป็นการกีฬานะครับ ถ้าผิดธนูก็ผิด สรุปไม่ผิดแล้วกัน นะฮะอันนี้เป็นตัวหนังสติ๊ก ทำไมต้องสไลด์เพราะว่ายางมันแข็งมากนะมันขึ้นด้วยมือไม่ได้พี่จะต้องเอาเท้าเหยียบ ต้องเหยียบลูดออกมาประมาณนี้ยางก็จะตึงยางได้นะครับเนี่ยฮะตัวชุดนั้น ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ หายากมาก ผมเคยทำอยู่น่าจะ4 ปีก่อนนะครับกว่าจะได้ไม้มาได้มาไม่เยอะนะครับน่าประมาณ30ท้าย โปรก่อนเลยเปิดหัว1,500นะครับ คลิปนี้นะครับถ้าคุณพี่ดูแล้วไม่ทันนะครับ แสดงว่ามันหายไปผมก็จะลบนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวตัวอื่นมันอยู่ไม่ได้ครับ อันนี้คือโปรครับโปรวันเดียวด้วยนะครับ เบอร์14ครับ เบอร์14เบอร์13ไม่มีตำหนินะครับ เป็นงานใหม่ทั้งหมดหุนหวยครับคุณพี่นะครับ มีปืนไปตลาดนัดก็ไม่ได้ ซื้อยังก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอแปลงเป็นเงินก่อน เบอร์15 1,500ไม้ตัวนี้นะครับไม่ใช่ไม้ขี้เหล็กนะครับ เป็นไม้สาทร ที่เหลือจากรอบก่อนนะครับ ไม้สาทรวิ่งอยู่3,900นะครับ แก่นมันมีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไม้มงคลนะครับ เนื้อแข็งสูงสุดแล้วนะที่เห็นตอนนี้ โปรเดียวกันครับ โปร1,500เบอร์15ครับ มีเท่านี้นะวันนี้ ดูเอาเลยรีดูเอาเลยครับพี่ ทุกกระบอกจะมียางแบบนี้นะครับ มีให้2รวมแล้วก็คือในตัวปืนแล้วก็มีอะไรให้1ชุดนะครับ แล้วก็มีลูกกระสุนให้นะครับ ตัวลูกกระสุนให้กล่องหนึ่ง ก็อาจจะเป็น8มิลหรือเป็น9มิลนะครับ ใส่ไปให้8มิลก็ได้เยอะกว่านะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวง่ามหนังสติ๊กนะฮะทวนใหม่อันนี้300นะครับ มีปลายทางตัวนี้มีปลายทางนะครับ มีปลายทางเป็น3,500โอ้ย350ครับโทษที สวยด้วยพี่กระชับมือมาก ผมยิงแทบทุกวันเลยผมมาซ้อมอยู่น่าจะ เดือนกว่าๆนะครับ ขนาดยิงไม่เป็นเลยนะครับ ก็พอได้อยู่โอเคมันจะส่งไปเป็นชุดเลย ตรงปกเป๊ะครับ อยู่ในไลน์เบอร์นี้นะครับพี่เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ0650979599เดี๋ยวขออนุญาตไป กินยาก่อนนะวันนี้ครับถ่ายสดจริงๆนะครับ สั่งปุ๊บส่งเลย ไม่ต้องรอของชาติหน้าพี่นะครับ ไม่ต้องไปรอของเขาผลิต ไม่ต้องรอมัดจำแล้วทำนะครับนัดวันอะไรต่างๆไม่ตรงกัน เสียเวลาเสียอนาคตด้วยพี่ <laughs> ว่าจะเกี่ยวอะไรกันนะครับจะเอาพวกสวยๆนี่ก็วิ่งอยู่ประมาณ2,200นะครับ2,200ราคาเขาเป็นราคาที่ลดแล้วนะครับ มีทุนทรัพย์หน่อยมีเงินหน่อยก็เล่นรุ่นสวยๆก็ไม่ต้องเอาโปรก็ได้นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยชุดนี้ ส่วนพวกนี้ก็เล่นตัวโปรไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยงามเหมือนกัน ตัวนี้มันก็ เล่นตัวที่โปรไปเลย1,500เองนะครับ ตัวนี้มันวิ่งอยู่2,100นะครับ อันนี้คือโปร ขอบพระคุณครับ ล่ำลาแล้วนะขอบพระคุณกับลูกค้าที่ FC นะครับ ที่ติดตามมานานหลายปีนะครับ ตั้งแต่ทำปืนยิงปลาตั้งแต่ทำตัวกลึงไม้อะไรต่างๆตัวแท่น ทำเยอะแยะพี่นะฮะ แล้วก็ FC ก็ถือว่าอยู่อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เยอะสูงสุดนะครับ รวมๆอยู่ก็ประมาณ250,000นะครับ โอเค ขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วครับ